Hello students สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ How are you? สบายดีกันไหมคะเด็กๆ Welcome back to English class again. ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ห้องเรียนวิชาภาษาอังกฤษของครูอ้อมนะคะเด็กๆเทอมนี้เป็นเทอมที่สองแล้วนะคะที่เราจะได้เจอกันนะคะ และวันนี้ครูอ้อมจะมาสอนเด็กๆเรื่องอะไรนั้น เราไปดูกันเลยค่ะ Let's go ไปกันเลย สำหรับเรื่องที่ครูอ้อมนำมาสอนเด็กๆในวันนี้นะคะ เป็นเรื่องที่ใกล้ตัวเด็กๆมากเลยค่ะ นั่นก็คือเรื่อง My Family My Family แปลว่า ครอบครัวของฉัน แน่นอนเลยค่ะวันนี้ครูอ้อมนะคะ ก็จะนำคำศัพท์เกี่ยวกับครอบครัวนะคะ มาฝากเด็กๆนะคะว่าในครอบครัวของเรานั้น คุณพ่อ คุณแม่ คุณปู่ คุณย่า คุณตา คุณยาย เราจะพูดเป็นภาษาอังกฤษจะต้องพูดว่าอย่างไรนะคะ ไปดูคำแรกกันเลยค่ะ ไปกันเลย Father, father คุณพ่อ Dad, Dad คุณพ่อ Mother, Mother คุณแม่ Mom, Mom คุณแม่ Son, Son ลูกชาย Daughter, Daughter ลูกสาว Grandfather, Grandfather คุณปู่ คุณตา Grandmother, Grandmother คุณย่า คุณยาย Sister, Sister พี่สาว น้องสาว Older sister, older sister พี่สาว Younger sister, younger sister น้องสาว Brother, brother พี่ชาย น้องชาย Older brother, older brother พี่ชาย Younger brother, younger brother น้องชาย Uncle, uncle ลุง อา Aunt, aunt ป้า น้า Nephew, nephew หลานชาย Niece, niece หลานสาว Cousin, cousin ลูกพี่ ลูกน้อง Me, me ฉัน เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆสำหรับคำศัพท์ที่คุณครูอ้อมนำมาฝากในวันนี้ ง่ายมากๆเลยใช่ไหมล่ะคะ แถมยังเป็นคำศัพท์ที่อยู่ใกล้ตัวเด็กๆมากด้วย ถ้าเด็กๆต้องการจะสื่อสารกับคุณพ่อคุณแม่ พี่ชายพี่สาวนะคะ หรือสมาชิกในครอบครัวคนอื่นๆ ก็สามารถนำคำศัพท์เหล่านี้นะคะ ไปใช้ได้เลยนะคะ อย่าลืมว่าเด็กๆนะคะ จะต้องหมั่นทบทวนบทเรียนบ่อยๆนะคะ แล้วก็ฝึกอ่านฝึกเขียนบ่อยๆด้วย จะทำให้เด็กสามารถจดจำคำศัพท์เหล่านั้น หรือเนื้อเรื่องเหล่านั้นได้รวดเร็วยิ่งๆขึ้น และก็เป็นเด็กที่เก่งๆนั่นเองค่ะ และก่อนจะจากกันไปในวันนี้นะคะครูอ้อมขอฝากการบ้านไว้เช่นเคย โดยให้เด็กๆทำการบ้านสองอย่างด้วยกัน อย่างแรกนะคะ ให้เด็กเขียนคำศัพท์ภาษาอังกฤษเกี่ยวกับสมาชิกในครอบครัวที่เด็กได้เรียนไปในวันนี้ พร้อมกับคำแปลนะคะ ลงไปในสมุดให้เรียบร้อยแบบนี้นะคะ อย่างที่สองนะคะ ให้เด็ก draw your family ก็คือวาดรูปสมาชิกในครอบครัวของเด็กๆลงไปนะคะ แบบตัวอย่างนี้นะคะ แล้วก็สามารถเขียนคำศัพท์ลงไปได้ด้วยนะคะว่านี้คนนี้คือใครเป็นคุณพ่อก็เขียน father เป็นคุณแม่ก็เขียน mother แบบนี้เป็นต้นนะคะ แล้วก็ระบายสีให้เรียบร้อยสวยงาม ก็ส่งงานคุณครูทางไลน์เหมือนเดิมนะคะสำหรับวันนี้ชั่วโมงเรียนของเราก็จบลงเพียงเท่านี้ แล้วชั่วโมงต่อไปคุณครูจะนำเรื่องอะไรมาฝากเด็กนั้นนะคะ ให้เด็กรอติดตามสำหรับวันนี้ครูอ้อมต้องขอกล่าวกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ See you again next time. Goodbye.